โอ้โห รูปนี้ จริงๆแล้วตอนนั้นน่ะ เราเข้าใจว่าเราอ่ะ โกรกผมมา นาน 20 ปีก่อนจะมาใช้ Tormonto เราโกรกผมทำสีผมมาตั้งแต่ 2534 อ่ะ นี่ รูปนี้นี่อัลบั้ม meeting นะคะ เห็นไหมโกรกผมแดงแจ๋เลย ทั้งโกรกทั้งกัดทำทุกสิ่งอย่างไฮไลท์ทำหมดยืดผมก็ทำ คือเวลาเราโกรกผมอะค่ะ ผมจะสวยทันที ผมมันจะเงางาม มันจะเป็นแว็ก พอแว็กเสร็จมันจะเงาวิ่งวิ่งวิ่งแล้วสีสวยมากเลย ดังนั้นก็ไม่แปลกใจนะคะ ที่ใครต่อใครก็ชอบโกรกผม ใครต่อใครก็ชอบทำสีผม เพราะว่าทำแล้วมันเป็นไงคะ สวยทันทีนะ พูดถึง Tormonto Tormonto นี่เริ่มผลิตนะคะ ไปปลายปี 2559 แล้วเราก็ทดลองใช้ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนได้ พอ 2 เดือนครูปอยก็เริ่มเห็นผลว่าลูกสาวเห็นก่อนเลย มันจะเป็นไรผมขึ้นมาใหม่ แต่ไม่ใช่ว่าดำพรึบนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ อะไรที่แบบใช้ธรรมชาตินะคะ มันจะไม่ใช่แบบใช้ปั๊บแล้วดำพึบพึบพึบเท่าๆกัน อันนั้นคือทำสี แต่ว่าถ้าเราเป็นธรรมชาติจริงๆอ่ะ มันจะมีผมดำมากขึ้น แต่จะมีผมขาวแซมตลอด เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่การเติมเม็ดสีเมลานินให้กับเส้นผมแบบธรรมชาติน่ะ จะเท่ากันทุกเส้น 2 เดือนเห็นผล แล้ว 1 ปีเห็นผลประมาณไหนนะคะ ดูรูปต่อไปนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือ 1 ปี เนี่ย 1 ปีเราเห็นประมาณนี้ นี่ อ๋อ เราต้องมาทางนี้นะ อันน่ะ เห็นไหม ภาพซ้ายคือปี 60 กว่าจะ 61 มาถึงเนี้ย ก็คือดำมาเรื่อยๆนะคะ เขาค่อยๆเพิ่ม ไม่ใช่ใช้เดือนเดียวแล้วได้ขนาดนี้นะคะ อันนี้บอกก่อน อันนี้เราพูดต้องซื่อสัตย์กับลูกค้านะคะ มันจะค่อยๆเข้มเห็นไหมคะ ดำแบบเส้นดำก็ดำเข้มเลย ค่อยๆเพิ่มเข้ามา ส่วนเส้นผมขาวเนี่ย บางเส้นก็จะเป็นเทาก่อนแล้วก็ดำ บางเส้นก็งอกตั้งแต่โคนเลย นะคะ เขาจะมาไม่พร้อมกันนะ ที่ครูปอยบอกตะกี้ค่ะ ว่าเวลาเขา จะดำเข้มขึ้นนะคะ เขาจะแบบค่อยๆมา มันจะต่างจากการที่เราไปทำสีผมมาแล้วเรามาบอกว่า เอ้ยเนี่ย เราใช้เนี่ยลดผมหงอกโดยธรรมชาติ 1 เดือนหรือว่า 2 เดือนได้ผลมันจะพึบมันจะเท่ากันเลย แต่ของครูปอยนะเห็นไหมคะ จะเป็นธรรมชาติก็คือ ใช้มานี่อันนี้ได้ประมาณ น่าจะได้ 2-3 ปีแล้วนะ น่าจะปี 63 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เนี่ยโคนดำเลย แล้วตรงที่ขาวก็ค่อยๆเทาไล่ขึ้นไป ส่วนปลายก็จะเป็นส่วนที่ทำสีผม อันนี้คือเริ่มไม่โกรกแล้ว พยายามทิ้งช่วงห่าง เพราะว่าเวลาที่เราโกรกทีย้อมผมทีอ่ะ การสร้างเม็ดสีให้ผมอะค่ะ มันจะหยุดชะงักทันที แล้วมันจะกลับมาขาวเพิ่มทันทีเช่นเดียวกัน ดังนั้น ถ้าเป็นไปได้นะคะ คุณลูกค้าพยายามเว้นช่วง นะคะ แทนที่เราจะโกกทุกเดือนหรือ3อาทิตย์โกกทีนึง เราเว้นไปสักเดือนนึง เดือนครึ่ง แล้วก็2เดือนอย่างที่ครูปอยทำ แล้วเราก็บำรุงไปเรื่อยๆนะคะ การใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบได้ผลพึบพับพึบพับ อันนี้ขอเถียงเลย มันจะค่อยๆมาใช้เวลาแต่คุ้มค่า เพราะว่าผมเราจะสวยหนังศีรษะเราจะหายมัน นะคะ แล้วก็รังแคไม่มีเลย และผมร่วงลดลง